มาถึงช่วงนี้นะฮะผมต้องขอบคุณด้วยนะครับพิธีกรทั้งสองนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับเรามีศิลปินนะฮะมาแนะนำให้เรารู้จักกันนะครับเราเคยคุยกับเขาแล้วนะฮะตอนนั้นสามคนนะครับวันนี้มาเต็มวงเลยนะครับสำหรับ Super วาเลนไทน์นะฮะเอาพิธีกรก็ยังอยู่นะฮะคุณเอเลี่ยนอยู่ฝั่งโน้นครับ
ครับ ใช่ครับ ครับผมก็อย่างที่คุณหงัดบอกไว้นะครับว่าเราจะได้เจอเจอกับศิลปินวันนี้มาเยอะนะฮะ
ครับผมก็เลยต้องนั่งห่างกันเนี่ยฮะ
เราต้องนั่งห่างกันสักพัก
ครับอืม
ห่างกันสักพักนะฮะ
ห่างกันสัก
<laughs> เอ้าไม่เสียเวลาไปเจอกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ
กับศิลปินกลุ่มนี้
Super วาเลนไท
เย้สวัสดีครับ
น์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าแนะนำตัวทีละคนเลยฮะเอาจากข้างหลังก่อนแล้วกันครับ
ครับ
ครับผมวุฒิ Super วาเลนไทน์ครับ
ครับนี
อืมนะครับวุฒินะฮะ
่นะฮะวุฒิ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนุ่น
นะครับ
Super วาเลนไทน์ค่ะ
ครับอืมฮะ
ครับนุ่นนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ฮะเดี๋ยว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 
อ้าวเดี๋ยว
ค่ะเจ Super วาเลนไทน์ค่ะ
อ๋อ
เออโอ
สวัส้ดีค่ะโบ Super วาเลนไทน์ค่ะ
อ๋อ
ครับเออ
นะฮะก็เป็นสามสาวกับหนึ่งหนุ่มนะฮะ
สามสาวกับหนึ่งหนุ่มอันนี้คือเต็มวงเลยใช่ไหมฮะ
คือ เออ
ค่ะ
อ่า
แต่ทุกทีเนี่ยเวลาอย่างคุณหงัดหรือว่าผมเนี่ยเวลาไปโฟกัสเวลาไปชมคอนเสิร์ตเนี่ยนะฮะ
กับ
ส่วนใหญ่จะโฟกัสก็แค่แค่สามสาวนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวคุณถามผมยังเดี๋ยว
เอาอะไรฮะ
โอ้
อ๋อเปล่าก็เป็นอีกอีกอีกหนึ่งคนคือจริง
เออ
ๆ แล้วเนี่ย Super วาเลนไทน์เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมดกี่คนครับ
อืม
ตอนแรกมีหกคน
อืมอืม
ตอนนี้
อ๋อ
อืม
เหลือห้าคน
ตายไปหนึ่งคน
อ๋อ
ห้าเดี๋ยว
ยังไม่ตาย
ไม่ตาย
เออเออ
อันนี้คือปัจจุบันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ฮะ
ปัจจุบันคือมีอยู่สี่คน
ปัจจุบันปัจจุบัน ค่ะ
สี่สี่นะฮะสี่ใช่ไหมฮะ
อืม
สี่คนอ่าใช่ใช่ใช่
สี่ เออ
ถ้าห้าคนคุณนับกุมารที่
สี่คน
ไม่ไม่มีห้าคนไง
เอามาด้วยใช่ไหมฮะ
ตอนแรกยายสอนไง
อ่าใช่
อ๋
อ๋อเออ
ใช่ค่ะ
ยายสอนเขามาอยู่กับเราด้วย
ใช่
แล้วตอนนี้คือเขาจะมี
อืม อืม
ซิงเกิล
ซิงเกิลซิงเกิลใหม่
ครับ
กับพี่ปอยฝ้ายเขากำลัง
ใช่แล้วค่ะ
เขาก็เลยทิ้งเรา
featuring กันชักไปแล้วค่ะดังแล้ว
เอาครับ ดีมากฮะ
เลยเหลือ
กับ
เหลือกุมารอยู่สี่ตัว
เลยเหลืออ่ะสี่คนสี่คน
เออ
เออ
สี่คน
หา
อืม
หลายคนคงจำได้นะคือเคยมาออกรายการแล้ว
ใช่
ตอน แซบออนทีวีใช่ไหมฮะในช่วงแซบทอล์กโชว์นะฮะ
แซบออนทีวีนะฮะ ครับ
เป็นไงครับ
อืม
จากที่ออกไปฮะเงียบเลยไหมครับงาน
ตอนแรกงานเยอะกว่านี้ค่ะ
ครับผม
พอมาพอมาปีนี้
พอมาออกแซ่บออนทีวีเลยเลยไม่มีงานเลย
งานหายหมด
นั่นไง
นี่แหละครับเป็นอานิสงส์
ไม่จริงไม่จริง
เป็นอานิสงส์นะฮะ ศิลปินท่านไหนที่ฟังแล้วอยากจะงานเงียบแบบได้ ไม่ใช่อย่างนั้น
งานเยอะสิคะออกแล้วงาน
ครับ เอ
อ่าใช่
เยอะ
เออ
ค่ะ
อ
เออ นะฮะ แล้วในส่วนของงานแสดงที่ผ่านมาช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็ดีหรือว่าช่วงเทศกาลต่างๆเป็นไงฮะ
อืม กับ
มีงานเยอะมาวิ่งกันละลอกเป็นไงมั่ง
เออ
ขานี่ขวิดกันขานี่ใหญ่ขึ้นเยอะเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
ก็
งานเยอะไหมงานเยอะไหมที่
ก็
เออ
ผ่านมา
ก็เยอะค่ะ
อืม
กับ
ก็มีเรื่อยๆ แต่ว่า
อืมอืม
Super วาเลนไทน์จะเป็นวงที่เล่น สามถึงสี่ ชั่วโมง หนูก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ค่อยวิ่งเหมือนศิลปินท่านอื่นเท่าไหร่
อ๋
ใช่
อ๋อ ก็คือ
ใช่
อ
ว่า
เต็มที่ก็ได้แค่สองงาน
คือเราเล่นเต็ม band เลย
ใช่
อื
เต็มวงเต็ม
ม
แล้วถ้าเกิดอย่างเป็นช่วงปีใหม่จะเป็นงานเลี้ยงของบริษัท
ครับ
ครับ
คือเขาก็ต้องหาแบบ
ใช่
โอ้ใช่ใช่
เต็มอยู่แล้ว
อ๋
ใช่ค่ะ
อืม
อ
นานๆทีจะได้วิ่ง
ครับ
อ๋อ
อืม
แต่ไม่อยากวิ่งอะค่ะเหนื่อย
เออ
นะครับก็ขึ้นเราๆนะครับดีแล้ว
<laughs> เออ
ครับ อ่ะโชว์ของปีนี้นะฮะแตกต่างจากปีก่อนๆยังไงครับ
อืม
คือปีนี้รูปแบบการโชว์ของเรา
อืม
คือจริงๆแล้วเรามีนักร้องที่ร้องสตริง
อ่า
อืม
เข้ามาอีกคนนึงนะหนุ่มโอ
ครับ
แต่ว่าเขายังไม่ได้เซ็นสัญญา แล้วก็ไม่ได้มีซิงเกิลอะไร
อ๋อ
แต่ว่า
ครับ
ครับ
เขาเข้ามาร่วมงานกับ Super วาเลนไทน์ในรูปแบบของเพลงสตริงนะคะ
อืม
อืมอืม
ตอนนี้
เพลงร็อกมัน
อ่าตอนนี้ซูเปอร์เอ่อ Super วาเลนไทน์ก็จะค่อยๆเปลี่ยนรูปแบบการแสดง
ครับ
ครับ
คือจะไม่เหมือนวงอื่น
อืม
จะเหมือนเอาเพลงลูกทุ่งกับเพลงสตริงมาผสมผสานกัน
ครับ
ให้เป็นในรูปแบบของเมดเล่บ้าง หรือว่าให้เป็นอินดี้บ้างนั่นก็คือจะแหวกแนวไปเลยไม่ให้เหมือนกับวงที่เล่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
อืม อ๋อ ครับ อืมอืมอืม
รอติดตามชมแล้วกัน
อืม
อันนี้คือคอนเซปต์นี้เรา
ๆให้คนดูได้ได้ได้ลุ้นตลอดเวลาว่าเราจะเล่นเพลงอะไรต่อ
อ่า
เราคิดเองหรือว่าทางอ่าบริษัทเป็นคนกำหนดให้
อ๋อ
ไม่เรา
เราฮะ
คิดเองค่ะ
เป็นคนคิดกันเอง
อ๋
คิดกันเอง
คิดโชว์เองด้วยอะไรด้วย
ใช่ช่วยกันคิด
ใช่
อคิดโชว์
นะคะ
แล้วก็ในในแผนของพวกเราคือเอ่อการโชว์ทุกวันคือ
เองด้วย
ครับ
เราจะเล่นเพลงไม่เหมือนกันเลย
ตอนนี้กำลังวางแผนอยู่
อืม นักดนตรีไม่ปวดหัวแย่เหรอครับ
ก็
เราจะมีสคริปต์ของแต่ละวัน
เราจะมีการวางแผนก่อน
เออ
ใช่เราจะ
จะมีการวางแผนก่อน
เล่น
อ๋อ
ดูดูหน้า
ค่ะ
ไม่ซ้ำกัน
งาน
ใช่
ดู
อืม
ค่ะ
หน้างานก่อน
เออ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 
เราจะเล่นให้แหวก
อืม
จะมีอะไร
เออ
ครับ
ให้แบบ
ให้ตื่นเต้นเร้าใจตลอดเวลาอ่
มันจะเล่นเพลงอะไรกันต่อว่าอะไรอย่าง
อ
านะคะอย่าง
เงี้ยอ่ะ
ืม
สมมติเราเล่นหมอลำอยู่เราจะแบบ
เออเออเออ
ไม่ใช่หมอลำละอะไรอย่างเงี้ย
เอออ๋อจะเปลี่ยนแนวไปอะไรอย่าง
อืม
ใช่
ครับ
ใช่ใช่
งี้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กำลังเริ่มดำเนินการกันแล้ว
เออมีสับสนกันเองในวงไหมเวลาเล่น
อืม
มีค่ะ
เชื่อไหมจริงๆอันนี้อันนี้เรื่องจริงคือเปลี่ยนทุกวันเนี่ยมันต้องมี
จริงๆใช่จริงๆคือพวกเราเล่นแบบว่าหนึ่งปีสคริปต์นี้หรือเราก็เล่นแบบนี้ตลอดแต่ว่าจะ
ฮะ
ครับ
มีเปลี่ยนเปลี่ยนเพลงบ้าง
เปลี่ยนบ้าง
อื
อะไรอย่างนี้
อืม
ม
แต่ว่าพอดีเอ่อโอเนี่ยเขาเป็นนักร้อง
ผับใช
ผับ
ครับ
อืม
่
คือในรูปแบบของผับคือเขาก็จะเล่นเพลงไม่ซ้ำกันอยู่แล้วแต่ละวันอะไรอย่าง
ครับ
อืมใช่
นี้คือแล้ว
อืม
พอเขาเข้ามาเขาก็เลยมา
เราเลย เอามาดัดแปลงกัน
เออเอามาดัดดัดแปลงกันอะไร
อ๋อ
อืม
อ่ะเดี๋ยวถามข้างหลังบ้างนะฮะข้างหลังนั่งเงียบเลยเออ
อ่าถามน้องวุฒิหน่อยนะฮะเป็น
ครับ
วุฒิ
ชายหนุ่มตอนนี้ถือว่าเป็นชายหนุ่มคนเดียวไหม
ครับ
ชายหนุ่ม อ่าถ้า
เป็นผู้ชายไหมเรา
เป็นผู้ชายครับเป็น
ใช่ไหม
ก็น่าจะคนเดียวนะก็เห็นนั่งคน
ผู้ชายครับผู้ชาย
ใช่ใช่ไหม
เดียวไง
ผู้ชาย
โอ้
ผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ผู้ชายผู้ชาย
เออ
ครับ
เออ
เออ
ตัวมันเองยังไม่รู้เลยมันเป็นผู้ชายหรอ
นั่นดิยังมึนๆอยู่เลย
วุฒิวุฒินี่เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นร้องเพลงแนวไหนฮะ
ตื่นเช้าครับ อ่าลูกทุ่งสตริงหมอลำได้ฮะ
อืม อ๋อหมอลำได้
แล้วก็
ตกลงมาทุกแนวใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ก็เป็นวาไรตี้ฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นเป็นคนที่ไหนครับเป็นคนที่ไหน
วงเป็นแบบวาไรตี้เป็นคนลพบุรีครับ
คนลพบุรีเฮ้ยสังเกตวงนี้วง
อ๋อย่านเดียวกับคุณป่ะ
ค่ะบ้านเดียวกัน
นี้นะวงนี้คือร้องหมอลำร้องอะไรได้หมดแต่ไม่มีคนอีสานสักคนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
อ่ะ
เออภาคกลางเลยป่ะ
เป็นคุณเป็นคนอะไรครับเป็นคนจังหวัดอะไรครับคุณ
อยุธยาค่ะ
เออ
อยุธยา
โบอ่างทอง
คุณโบอ่ะ
อืม
เจนลพบุรีค่ะบ้านเดียวกัน
เจนลพบุรี
เห็นไหมฮะ
กับวุฒิ
เออผมก็คนลพบุรีฮะ
เออเห็นไหม ครับผมไม่ได้ถามคุณนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามศิลปินนะ
ครับ นี่นี่เรื่องจริง ไม่ถามถึงผมมั้งอ่ะ
อ๋อคนบ้านเดียวกัน
เออนี่นี่คนลพบุรี
เออเฮ้ย
อ๋อ
หน้าตาดี
แต่ความสามารถเยอะมากเลยนะร้องได้ทุกแนวเลย
นะ
ไม่เราซึมซับจากยายสอนไงคะ
ใช่ไหมฮะ โอ
อ๋อ
มาอ้ยู่กับเราไปพักหนึ่ง
อืมอืม
ใช่ค่ะ
ซึมซับจากยายสอนเข้ามาเยอะเลยภาษา
อ๋อ
ครับ
อีสาน
คือต้องบอก
แล้วแล้ว
อืม
อย่างที่เราบอกคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าวงเราเป็นวงวาไรตี้
อ่ะฮะ
ใช่
ค่ะ
ครับ
ใช่
สาทุกคนสามารถเล่นได้หมดร้องได้ทุกแนว
อืม อ๋อ
อืมความสามารถหลากหลาย
นะคะ ค่ะ
นะฮะ
แล้วแนวไหนที่อ่าคิดจะร้องแต่ยังไม่ได้ร้องนะฮะ
คิดจะร้องเลย
มีไหมเออมีไหม
ไม่น่าจะมีค่ะวงเราเล่นทุกแนวค่ะ
ไม่มีเลยนะฮะสากลร้องยังครับสากล
เล่นเล่นหมดเล่น
สากลก็เล่น
สากลก็ร้อง
หมดทุกแนวแล้ว
สากลก็ร้องโอ้
ค่ะ
อ๋อ
สรุปแล้วคือจ้างวาเลนไทน์ไปนี่คือได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
อ
ใช่ค่ะ
โอ้
ืม
ขึ้นอยู่เจ้าภาพจะเอาแบบไหน
ค่ะ
ฮะ
ได้หมดเลยใช่ไหมฮะโอ้
ได้ค่ะ
เออเออเออก็ถือว่าครบนะ
เยี่ยม คุ้มเลยนะ
คุ้มคุ้มคุ้มคลั่งอ่ะ
เออ เดี๋ยวคุ้มค่าเนี่ย
เล่นอยู่คุ้มคลั่งสนุกสนานไงคุณแหม
โอ
อ้ย่างถ้าเกิดว่าเราอ่าหาศิลปินสมมติเป็นค่ายอื่นนะคะ
เออ ครับ
หาศิลปินค่ายอื่นเขาก็จะร้องเฉพาะเพลงเขากับเพลงในค่ายแต่ถ้า
อ่า
อืม
หาอย่าง Super วาเลนไทน์นี้คือ
อ่ะ ครับ
ร้องทุกค่าย
อ๋
อื
เราไม่
ม
อ
ได้ร้องเฉพาะศิลปินเราอย่าง
ทุกแนวด้วย
อ๋
ครับ
เดียว
ใช่
ใช่ค่ะ
อ
อืม
คือเราก็ก่อนร้องหรือว่าร้องเสร็จเราก็จะขอบคุณ
ครับ
ค่ายแล้วก็ขออนุญาต
อืม
ครับ
อ่าที่ที่
อ๋อ
อย่างอย่างถูกต้องใช่ไหมฮะ
เราเอาเพลงใช่ค่ะที่เราเอาเพลง
มีการพูด
อ๋อ
มาร้องใช่
คุยขออนุญาตแล้วก็มีการให้เครดิตเขาหลังจาก
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
ร้องเสร็จด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยอืม
เพราะว่าเรามาเรามาจากวาไรตี้เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้คนขอมาก็คือเราก็
อืม
เราต้อง
อืม
ต้องเล่น
เล่น
ครับผมเออ
อ๋อ
ใช่
อืมอืมนะฮะเออก็ถือว่าหลากหลายนะฮะแล้วก็ได้ครบสำหรับวงนี้นะครับ
ดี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 นะ ครับ อืม ฮะอ่ะย้อนความไปเอ่อในอัลบั้มชุดก่อนๆ
เออ
วิดูดูแก่ไงก็ไม่รู้
ย้อนความ
<laughs> ไม่พูดพูดถึงเพลงหน่อยพูดถึงเพลงหน่อยก่อนที่จะมีวุฒิเข้ามา
เออ ฮะ
เรามีสามสาวใช่ไหมฮะสาม
อืม
ค่ะ
สาว Super วาเลนไทน์แล้ววุฒิเข้ามาตอนไหนครับ
คือ
อ่ะพี่วุฒิเข้ามาตอนไหน
เดิมทีเดิมทีฮะก็คือเคยร่วมงานกันมาแล้วฮะ
เริ่มทีอ่ะ อ๋อ
เคย
อืม
ครับ
ร่วมงานก่อนที่จะมาอยู่กับท็อปไลน์ก็คือเคยร่วมงานกันมากับวงอ่า
ครับ
อ่าขอเอ่ยชื่อได้ไหม
อ่าครับ
อ่าอ่าอ่าได้ได้
อ่าได้นะฮะคืออ่าวาวาเลนไทน์อ่างทอง
ครับผม
ก็คือเคยร่วมงานกันมา
อืม
อ๋ออยู่ในวงเดียวกัน
ครับ
ครับ
อืมมาก่อน
แล้วก็สามสาวก็มาเซ็นสัญญาแล้วก็ชวนมาอยู่
อืมครับ ค่อยตามมาทีหลัง
ครับอ่า
อ
อ๋อืเนี่ยนะ
ม เออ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 
พวกเราก็จะอยู่ได้สักพักหนึ่งสักปีหนึ่งแล้วถึงตามมาที่หลัง
คือ
ใช่
ครับ
ครับผมอืม
อืม ใครเป็นคนโทรมาหา
<laughs>
โทรชวนมาไงเออ
อย่าบอกนะว่าเป็นพวกเราสามสาวแล้วก็หาว่าเราชวนนักร้องเข้ามา
เดี๋ยวก่อนถามก่อน ถามคำเดียวเขามาเองหรือเราทำเราตามเขา
ครับ
ไม่ไม่
เขาเขา
ไม่ได้ค่ะว่า
พี่วุฒิเขาออกมา
ออกออกจาก
ช่วงนั้นพี่
จากวง
วาเลนไทน์
พอ
ก่อน
แล้วค่ะ
อ๋อ
เขาออกแล้วตอนนั้นเขาว่างงานเขาทำ
ใช่ไงก็
อืม
กิจการ
ตอนนั้นที่เขาว่างงานเนี่ย
กิจการร้านอาหาร
เขาโทรมาหรือเราโทรตามเขา
เรานี่แหละโทรไป
อ๋อ แล้วตอนแรกที่ได้รับโทรศัพท์
<laughs> มันจะได้ครบไง
เห็นพี่ว่าง
วุฒิ
ว่างงานว่างงาน
ไงว่างงาน
เออ
อยู่วุฒิวุฒิเขาทำร้านอาหาร
อืม
แล้วนี่ไงเป็นทำร้านอาหาร
ครับ
ร้านเจ๊ง
ร้องเพลงฮะ
ร้านเจ๊งอะพี่
เอาเหรอ
ตกงานก็เลยชวนมา
ยังอยู่
เออแล้วด้วยความที่เราเป็นผู้ชายร้องเพลงหลายแนวแล้วก็เลยยิงแล้วก็เลยตอบเข้าไปว่า
ครับ
ไป
อ่ามาอยู่ด้วย
ครับผมแหมใจง่ายเหลือเกินพ่อคุณ
อุตส่าห์ชงให้นะฮะอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยฮะสามสี่คนนี้
อืม
แนวเพลงอ่าที่ร้อง
ครับ
คือเราถนัดแนวไหนแต่ละคนนะต่างกันไหมหรือว่าเหมือนกัน
เออ อืม
อ่าเริ่มเริ่มเริ่ม
ถ้าถนัดแนวไหนเหรอ
ชัดเจนนะฮะ
เออ
คะก็
อืม
ก็ว่าได้ถ้าเกิดว่าถนัดก็น่าจะถนัดกันทุกแนวแต่ถ้า
เออ
เออ
เกิดว่าให้แบบว่า
ที่ชอบล่ะ
ที่ชอบเหรอ
อย่างเจนนะเจนชอบแนวไหน
อืม
ถามว่าชอบชอบแนวไหนก็ชอบทุกแนวแต่ถ้าเกิดจริงๆแล้วอยู่ที่วงเจนจะร้อง
เออ ถนัดเราอ่ะถ้าถนัด
อ๋
จะ
เรา
อ
พี่ฟังก่อนดิ
<laughs>
เหมือนจะมีเรื่อง
นี่นี่คนบ้านเดียวกันนะเนี่ย
เออกันบ้านเดียวกันกันบ้านเดียวกันจะเคลียร์กันได้
ตายแล้ว จะร้องหมอลำส่วนซะส่วนใหญ่
อ
เออ
อ่าค่ะส่วนใหญ่จะเป็นหมอลำ
ืม
อ๋อ
เออ
ครับ
ครับอย่างอย่างอย่าง
ฮะ
แล้ว
แต่ละคนนี่ก็จะมี
คือเราจะแบ่งแต่ทุกคนเนี่ยคือร้องได้ทุก
ชัดเจนฮะ
อืม
แนวเลยแต่ว่า
อ๋ออ๋อ
อยากจะแบ่ง
เออเราแบ่งยังไงอ่ะเราแบ่งกันยังไง
อ่าอยากจะแบ่งสมอย่างเจนก็จะร้องเพลงเป็นหมอหมอลำ
เออเออ
ครับ
ลูกทุ่งสนุกสนุก
เออเออ
อืม
อย่างโบก็จะแบบอีกแนวนึงอะไร
อืม
โบเป็นแนว
อืม
แดน
ไหนฮะ
โบก็ร้องลูกทุ่งลูกทุ่งแดนซ์อะไรอย่าง
แดน
อ่าอ่า
เงี้ยค่ะเพลงร็อกจะเป็นร็อก
อ๋อ
อืม
เกอร์ของวงผู้หญิง
อ๋
อะไรอย่างงี้
อ๋อแล้วยัง
ออ่ะแล้วถ้าเป็นนุ่นล่ะครับ
ของ
นุ่นอ่ะ
ของนุ่นจะออกเป็นแนวลูกทุ่ง
นุ่นก็ กลาง
เอ่อ ก็ได้ทุกได้ทุกสไตล์
เซ็กซี่
แต่ก็คือจะเน้นไปทางที่เซ็กซี่
เซ็กซี่ อ๋
อืม
ค่ะ
อ
เนี่ยอย่างเซ็กซี่จริงเวลาพูดเธอก็จะเลื่อยไปเรื่อยตลอด
เซ็กซี่
<laughs>
เดี๋ยวนะ
ดูจากเอ่อดูจากสีปาก
อ๋อ
อ่า
เออ
แหมนะฮะก็เรียกได้ว่าทั้ง สี่ คนนี้นะครับสำหรับ Super วาเลนไทน์เนี่ยนะฮะหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์นะครับก็อย่างที่บอกกล่าวกันไปว่าจ้างวงเดียว
ฮะ ครับ อืม คุ้ม
คุ้มนะฮะได้ได้หลายแนวมากเลยทีเดียวแต่ว่า
อืมได้ทั้งหมด ครับผม
ช่วงนี้เวลา
หมดแล้วเออ
เวลาหมดซะอย่างนั้นนะฮะแต่ยังยังยังไม่ไปไหนนะฮะ
ยังไม่ไปไหนครับเดี๋ยวครั้งหน้า
เรายังจะพูดคุยกันอยู่นะครับกับอัลบั้มต่างๆนะครับรวมไปถึงโชว์ต่างๆที่จะมาพูดคุยกันว่ายังมีอะไรเด็ดๆเนี่ยนะฮะที่อยากจะมาบอกกล่าวกันคุณยิ้มอะไรฮะคุณโชว์แขนขานะฮะ
ครับ อืม ครับ <laughs> ไอ้สองคนนี้บ้านเดียวกันนี่ เออเดี๋ยวไปคุยกันหลังใหม่นะฮะ
ครับผม
เอาช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ
ครับ ครับ